3 อาการคันที่สงสัยผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง 1. คันกลางคืน 2. คันเมื่อโดนยุงกัด และ 3. คันเมื่อมีอากาศเปลี่ยนค่ะ 3 อาการคันที่เราต้องสงสัยผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนะคะ เป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบชนิดหนึ่งนะคะ มักจะสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปเช่นร้อนเกินหนาวเกินอบอ้าวเกินนะคะ หรือโดนยุงโดนแมลงกัดนะคะ แล้วมีผื่นตุ่มนูนแดงใหญ่อาการคันมากนะคะ หรือว่า สิ่งแวดล้อมนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะ เราก็จะเกิดอาการแพ้ได้นะคะ การดูแลรักษาก็คือเน้นให้โรคสงบลงให้ได้นานที่สุดนะคะ ก็คือทา Moisturizer สูตรอ่อนโยนนะคะ โดยที่ทำให้โครงสร้างผิวนั้นแข็งแรงให้เพิ่มความชุ่มชื้นลดอาการคันนะคะ ถ้าเลือกสูตรที่มี ceramide ร่วมด้วย หรือว่ามี allantoin มีสารสกัดต้นบิดต้นเกรปฟรุตนะคะ มีวิตามิน B5 นะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นและยังลดอาการคันอักเสบของผิวหนังได้ด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะ เวลาเข้าที่นอนนะคะ ก็ควรกำจัดไรฝุ่นเราอาจจะแพ้ไรฝุ่นนั้นได้นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการแพ้นะคะ เช่นยุงแมลงมดนะคะ หรือว่าพวกอากาศร้อนเกินหนาวเกินเย็นเกินนะคะ ค่ะพบกันใหม่สาระดีๆฟังเข้าใจง่ายกับ Dr.Ning ค่ะ